วิธีอยู่บ้านเฮานี่ฮู้ก็แม่งอย่างเหรอกี่โปมมีกะเขาห้องอย่างเหรอ จิ้งโกงกี่โปม นี่ครับ
ที่ผมนั่น
อืมนี่ ก่อนละอ่อนนี่ปะโถอยู่ในวัดไหนก็ข้างอ่ะจี้กุงอ่ะมันเดียวดิฮู้จักบาปบุญคุณโทษด้วยกันนะ
อุ๊ยดีดมือบ่ะ
มันก่อนนี่ปู่โทษไปหาเนาะหาเนาะได้หรอนั่นนั่นนั่น
ดีดมือเลย
ก่อนไปส่องกันในวัดนี่ปะโถบาปบาปบาปไปกะ บาปกันนะจดหมดอำก่อนนะเดี๋ยวนี้มันไปละ ฮู้จุกฮู้จักบาปบุญคุณโทษละ
เป็ดนี่ เป็ดนี่ นี่ตัวปู
เนี่ยเนี่ยพ่อปีก็โห่อีว่าตัวปูนี่โอ้โหนี่อ่ะ โธ่ ฮะ
นี่ตัวปู
ไปออก
นี่ตัวปูปีกมันไป
เนี่ยไปออกซุปเปอร์ร้อยนะบอรายการของพี่ซุปน่ะที่ว่าเออ
ซุปเปอร์ร้อยเลย
ก็ซุปเปอร์ร้อยอ่ะคนเนี่ยที่ว่าเก่งเก่งนะที่ว่าเก่งในด้านใดด้านหนึ่งอะน่ะ
นี่กูนี่
เนี่ยเออมันก็ <laughs> คุดจิกุงอ่ะ
กูจิกูนี่บอมอยู่กัน
ผมใจเขาจะเลิกคือมันคุดด้วยกันเนาะ
นี่ นี่ตัวแม่
แน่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 พอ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 มันแล้วมันเหมือนกันเนาะโอ้ตัวแม่มันโอ้มันไข่เด้
นี่มันขี้มันเต็ง โอ้ย
แล้วปีก็มีอย่างอื่นก็
โอ้ยโอ้มือ ปีกมันเริ่มตัวแม่
อ๋อปีกสั้นหน่อยเด้
ตัวปีกเออตัวผู้ปีกมันไป
อ๋อนี่นี่ครับนี่นี่เดี๋ยวจะส่งไปออกซุปเปอร์ร้อยของเนี่ยก็น่ะไปซุปเปอร์เทนซุปเปอร์ร้อยน่ะของพี่ซุปน่ะอืมเนี่ย ที่การคูจิกุงเนี่ยคูจิกุงเร็วที่สุดอ่ะเนี่ย
ที่จะตึงประมาณมีปีกว่าพอโคละนี่
อีเขาไปดอยลาดดอยบันดงมาปะฮะ
เอาไปดอยที่สุนันสุนันก็พูดมาขายในมันโดอ่ะไปดอยมันโดเดียว
เออ ใช่
ว่าการว่างานเนี่ย
เออ ไปแหวดทะเลสาเจแสนนั่นบ่บ่ะไป
ไปถึงก็โทรหาสุนันเดียว
ไทยน่ะนะพูดมันแบ่งเขตกันหมดนะเขตไผเขตมันกันนะบ่ะ